ฮะหยุดท่าไหนหยุดท่านั้น แบบนี้แบบนี้นะ ดนตรีอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้น
เขากรีดท่าเจ๊
สวยสวยสวย
เธอนั้นก็เป็นคนแสนดีแต่มาวันนี้
เจ๊สวย
โอ้โห
เจ๊สวยเจ๊สวย
คนชอบมากเลยเจ๊
เจ๊สวย
นี่ถ้าไม่สวยเขาไม่กรี๊ดกันขนาดนี้หรอก
ใช่
ไม่ใช่แล้วล่ะ
เอาอีกเอาอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อก่อนเธอนั้นก็เป็นคนแสนดีแต่มาวันนี้ทำไมไม่ดีมันไม่วิบวับวิบวับแล้วมาลองกองแกงมานำมานำมา
ชอบชอบชอบ
มาลองกอง
โอ้โห โอ้โห
มาลองกอง
มา กองกองกิ้งกุ้งกุ้ง
เปลี่ยนเพลงเถอะเปลี่ยนเพลง
เปลี่ยนเป็นเพลงอะไร
เปลี่ยนอะไรฮะ
อากุศลธรรมา
เฮ้ย
ขออนุญาตนะ
อ่า เฮ้ย
โอ้ใครชักปืนเมื่อกี้
อย่าเล่นกับลิลลี่แบบนี้ เป็นพี่เป็นน้องกัน
อ่ะฮะ
เข้าใจไหม
เป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับผม
อีกไม่นานจะโดนไล่ออกแล้ว
อ่า อย่าทำตัวดี
วันนี้ เอาแว่นมาหรือเปล่า
ครับผม
ก็ไม่ได้เอามา
ลืมมาแล้ว
วันนี้แป้งพับคุณก็ยืมเพื่อน
ๆอ่าฮะ
คุณก็ไม่ได้เอามา
ไม่ใช่นะเอามา
ขนาดสิ่งของเล็กๆน้อยๆคุณยังลืมแล้วคุณจะดูแลลิลลี่ได้ยังไงฟุก
โอ้โห
เจ๊ครับ เหตุผลที่ผมลืมเพราะผมสนใจแต่น้องลิลลี่ครับผม
กูจะอ้วก
หน้าเวทีหน้าเวที